สหรัฐอเมริกาประกาศจัดตั้งหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายใหม่นะครับเพื่อจัดการและก็ปราบปรามอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับคริปโตแล้วก็เว็บมืดโดยเฉพาะหลังการใช้งานคริปโตเคอเรนซีเริ่มแพร่หลายมากขึ้นทั่วโลกเช่นเดียวกับอาชญากรรมที่อาศัยช่องทางเว็บมืดและคริปโตที่มีคุณสมบัติในการปกปิดตัวตนก็มีจำนวนมากขึ้นเช่นกันหลังจากที่หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายหลายฝ่ายในสหรัฐอเมริกาได้ร่วมมือกันในการดำเนินการด้านอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับเว็บมืดและสกุลเงินดิจิทัลมาเป็นเวลานานจนมีการประกาศจัดตั้งองค์กรใหม่อย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับซึ่งองค์กรที่จัดตั้งขึ้นมาใหม่ดังกล่าวมีเป้าหมายที่จะปราบปรามอาชญากรรมที่ใช้งานคริปโตเคอเรนซีเช่นการค้ายาเสพติดการฟอกเงินรวมไปถึงการขโมยข้อมูลส่วนบุคคลและการสร้างผลประโยชน์จากเด็กและเยาวชนนะครับในฝั่งทางสหรัฐอเมริกานั้นสำนักงานสืบสวนกลางหรือว่า FBI เนี่ยได้มีการจัดตั้งหน่วยงานต่อต้านการสร้างผลประโยชน์จากสินทรัพย์เสมือนในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งจะทำงานร่วมกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายคริปโตแห่งชาติในขณะที่ SEC ก็ได้เสริมทัพหน่วยงานไซเบอร์เพิ่มขึ้นเกือบ2เท่าในปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามหน่วยงานด้านการบังคับใช้กฎหมายยังมีงานอีกมากมายที่รอให้จัดการโดยข้อมูลประมาณการว่ามีวาฬคริปโตกว่า 4,000 รายที่ถือครองสินทรัพย์ที่ได้มาอย่างผิดกฎหมายอีกทั้งการหลอกลวงในรูปแบบฟิชชิ่งที่ดักเอาข้อมูลหรือแม้กระทั่งสินทรัพย์ในคริปโตก็มีจำนวนเพิ่มสูงขึ้นถึง40%แต่ในด้านของการบังคับใช้กฎหมายก็ยังมีหลักฐานมากมายที่แสดงเห็นว่าความพยายามที่จะต่อต้านอาชญากรรมต่างๆก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ